สวัสดีครับทุกท่านครับ นี่คือบรรยากาศของการหว่านแหลงปลานะครับ พี่น้องครับ อยู่หนองสามขา บ้านสามขา ตำบลโนนค้อ อำเภอโนนคูณ จังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้องครับ เอ้า เพิ่นสิปล่อยปลาแล้วพี่น้องมาเบิ่งเด้อนั่น ปล่อยเลยเพิ่นว่านั่น โอ้ ปล่อยปลาลงน้ำ โอ้ ตัวนั้นปลาหยังครับใหญ่ๆ นั่นน่ะ ดิ้นอยู่นั่นน่ะ กระโห้ใหญ่ ชั่งแล้วบ่ครับ 5 โลบ่ 5 โล 6
ตัวนี้นำอยู่ที่หนึ่งอยู่ 6 โล
กระโห้นี่ได้เลยเด้ บ่ค่อยมี เอาไปชั่งแล้วบ่ ตีประกาศว่าหั่นน่ะ
เอาไม้มาเสียบไปไว้อาจารย์ ไปนอนเป็นหนึ่ง
เป็นบรรยากาศสดๆ นะครับพี่น้องครับ จากหนองสามขา บ้านสามขา ตำบลโนนค้อ อำเภอโนนคูณ จังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้องครับ
จับบัตรเลยมาอยู่นี่
บ่
ปลาข้อง